ผมเคยคิดว่าแมวก็ชอบนอนไปเรื่อย โซฟา เตียง พื้น หรือกล่อง อะไรก็ได้ทั้งนั้น แต่พอเลี้ยงแมวมาหลายตัว ผมถึงเริ่มรู้ว่าที่แมวเลือกนอน มันมีความหมายครับ อังกอร์เป็นแมวตัวแรกของผม และเป็นแมวที่ไม่ชอบความวุ่นวายของเด็กๆนะครับ เวลาที่เด็กๆมาอยู่ใกล้ๆผม อังกอร์จะไม่เข้ามา ไม่แย่ง ไม่แทรก ไม่เรียกร้องอะไรทั้งนั้นครับ เขาแค่เดินไปเงียบๆ และไปนอนอยู่ในที่ที่เป็นสิ่งของของผมแทนครับ เสื้อผมที่ถอดวางไว้ กระเป๋าที่เพิ่งกลับมาจากข้างนอก รองเท้า หรือแม้แต่ผ้าห่มที่ผมใช้อยู่เป็นประจำ ไม่ใช่เพราะตรงนั้นมันนุ่มที่สุดนะครับ ไม่ใช่เพราะสบายที่สุด แต่เพราะมันมีกลิ่นของผม กลิ่นที่เขาคุ้นเคย กลิ่นที่ทำให้รู้สึกปลอดภัย กลิ่นที่เหมือนบอกเขาได้ว่ามีผมอยู่ตรงนั้นครับ มันทำให้ผมเข้าใจชัดเจนเลยครับว่าสำหรับแมวของของเราไม่ใช่แค่ของใช้นะครับ แต่มันคือพื้นที่ปลอดภัยของเขา อยู่กันมา 8 ปี ผมเริ่มรู้แล้วว่าความรักของอังกอร์มั่นคงมากครับ เขาไม่ใช่แมวที่เรียกร้องอะไรจากผมเลย ไม่ต้องการความสนใจมากมาย แต่อังกอร์แสดงออกให้เห็นเสมอ ด้วยการเลือกของของผม เลือกกลิ่นของผม และเลือกที่จะอยู่ใกล้ในแบบของเขาครับ เขาแค่อยากอยู่ในที่ที่รู้ว่าถ้าผมหันกลับมา ผมจะยังเจอเขาอยู่ตรงนั้นเสมอครับ